หมกเนื้อหมกตับ นี่ มาแบบแผ่นๆแบบนี้ อือหือ อร่อยมากร้านนี้ลุยครับ ในวันที่มาเดินเจเจนะครับมาจับเสื้อหน่อย นี่ ของใหม่สปองบ๊อบ <laughs> ของเมียต้องมีนะฮะ ส่วนนี้ของคุณวดีครับเฮ้ยนี่ หนีเมียมากินเตี๋ยวเรือซื้อของไปฝากด้วย ใส่ไป รวมสองชาม ไม่ติดหวานนัว ใส่พริก และอีกอย่างต้องใส่นะฮะนี่หมูกระจกร้านนี้ ลงไปแบบนี้ผมไม่ได้ไปกินร้านนี้นานมากแล้ว อือหือความสุขเล็กๆมา ลุยฮะ อืม ลุยครับ อือหือที่ตลาดซันเดย์นะฮะจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่กินมาสิบกว่าปีแล้วคือร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือในโดอร่อยมากอร่อยแบบไม่ต้องปรุงอ่ะถ้าไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มแต่ชอบแซ่บใส่พริกก็ลุยได้เลยมาตามกันมามาลุย ที่ร้านนี้นะจะมีเมนูหลากหลายเลยอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือผัดไทยไข่ตุ๋น ลวกจิ้มนี่ก็มีครับมา หมกเนื้อหมกตับนะฮะเรามาลุยกันเอา อ่าหมกหมกของเราต้องแบบนี้เลยอย่างเด็ดร้านนี้เด็ดจริงลวกเส้นในน้ำตกเลยเอาจะได้แบบเข้าถึงเส้นนะและนี่ฮะคนสวยของเราโอเคมาเรามาลุยกันโอ้ยน้ำคุกคิกคุกคิกแบบนี้นะฮะอย่างดีเลยเอามา ราดน้ำแล้วพร้อมลุยพร้อมเสิร์ฟครับอืม ยอดครับเฮ้ยเตี๋ยวเรือหมกเนื้อหมกตับร้านนี้ในโดอร่อยมาก เวลามาจตุจักรนะฮะเดินเข้ามาในตลาดซันเดย์หนึ่งนะครับแล้วก็มาลุยร้านนี้ได้เลย คือเด็ดจริงๆชิมน้ำกันนะฮะ เข้มข้นและอร่อยมาก และที่เราต้องการก็คือพริกเติมพริกเพิ่มอย่างเดียวแล้วก็ลุยได้ละ อือแบบนี้ โอ้โหมาดูหมกตับหมกตับ อือหือตับหมก เขาหมกได้แบบ หมกได้แบบสะใจมากๆนะฮะตับหมกนี้ลุยครับ อืม ยอด อืม อืม ลุยครับ โคตรดีเลย นี่ ใส่ไป รวมสองชาม กลมกล่อมอร่อยไม่ติดหวานนัว ใส่พริก และอีกอย่างต้องใส่นะฮะนี่หมูกระจกร้านนี้ ลงไปแบบนี้ โอ้โหเสียงดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ โคตรดีอ่ะ ผมไม่ได้ไปกินร้านนี้นานมากแล้ว อือหือความสุขเล็กๆมา ลุยฮะ อืม โคตรได้ เวลามาต้องหมกเนื้อด้วย นี่ อย่างดีลุยครับ อือหือ เข้มข้นมาก ลุยครับ อือหือ โคตรดีเลย เฮ้ยหมกร้านนี้อย่างสุด ดูดิ เนียนมากเลยครับ อืม เด็ดมากเดี๋ยวสั่งบะหมี่กัน ก๋วยเตี๋ยวเรือบะหมี่เปาะนะฮะอันนี้ดู เส้นเปาะนี่เส้นแบนๆแล้วหนึบหนับแน่นอนร้านนี้ เฮ้ยเด็ดมาเวลากินนะครับ ผมก็จกลง ตามไปแล้วก็พลิกหนึ่งช้อนรู้เรื่อง อย่างดื้อเฮ้ย อือ เดี๋ยวตกหาแบบเป็นหมี่เปาะกินยากอยู่เหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มาเหนียวเส้นก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห ลุยครับ อืม เส้นดีเลย เฮ้ยอร่อยน้ำเข้มข้นมากเลยครับ อืม อืม มา ลุยครับ อืม มันได้มากร้านนี้ จะบอกวันนี้อากาศโคตรร้อนเลย อือหือ หมกเนื้อหมกตับ นี่ มาแบบแผ่นๆแบบนี้ อือหือ อร่อยมากร้านนี้ลุยครับ รอบๆเลย อือหือ เฮ้ยให้เยอะดิ โอ้จัดเต็มๆมา นี่ อือหือ ลุยฮะ ทำมา ในวันที่มาเดินเจเจนะครับมาจับเสื้อหน่อย นี่ ของใหม่สปองบ๊อบ <laughs> เฮ้ยของมันต้องมี มาถึงของเมียต้องมีนะฮะ ส่วนนี้ของคุณวดีครับเฮ้ยนี่ หนีเมียมากินตั๋วเรือซื้อของไปฝากด้วยโอ้โห
ไม่มีมอลลี่เหรอมอลลี่
หมอโอ้โหถ้ามอลลี่มีนี่ผมมันแล้วนะฮะผมมอลลี่มีนี่ชุดใหญ่นะครับ โอ้โหลุยครับ อือหือ เดี๋ยวในโดนนะฮะร้านนี้จำได้จากซันเดย์โคตรเด็ดอร่อยจริงอยู่ร้านเดียวเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้สุดยอดครับ